สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปเที่ยวราชบุรีกัน เส้นทางจะเป็นแบบไหน สวยแค่ไหน ทางขึ้นเขาตาโต้งจะโหดแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องเที่ยวกับแฟนนะทุกคน วันนี้เราจะไปชิวๆที่ราชบุรีกันนะทุกคน เราเดินทางออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่พระรามสองอากาศก็ ร้อนอยู่ทุกคน ไปพักผ่อนสักชิวๆสักวัน ระยะทางจาก กรุงเทพมาถึงที่หมายทุกคนประมาณ สองร้อยโล เดินทางสี่ชั่วโมง ตอนนี้เราเดินทางออกมาได้สักสามสิบโลแล้วทุกคน ตอนนี้ถึงสมุทรสงครามแล้วทุกคน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสมุทรสงคราม ก็จะวางแผนไปเลยอยู่ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะไปกางเต็นท์ที่ไหน เพชรบุรีราชบุรีตรงไปทุกคน ปากท่อบ้านคา ราชบุรี น่าจะเข้าเขตราชบุรีแล้วทุกคน ฟ้าเปิดแบบนี้อย่างสวยอ่ะทุกคน ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ต้องมาแบบดูของจริงอ่ะทุกคน ดูวิว ตะโกนพร้อมกันว่าวิวสัน ยูฮู น่าจะเข้ากล่องเซเว่นมั้งเนี่ยเดี๋ยวแวะพักเซเว่นแป๊บหนึ่งทุกคน กินนงกินน้ำก่อน ขี่ละลากยาวมานานละ
กดตังค์ไว้ด้วยนะ
นี่ไงร้านอาหาร ข้างหน้า ทุกคน อีกร้อยยี่อ่ะร้อยยี่สิบเก้าจะว่าร้อยยี่สิบเก้าทุกคน อีกยี่ยี่สิบเก้ากิโลถึงอำเภอสวนผึ้ง เออ ดูวิวนี้ทุกคน วิวสัน คำนี้เอามาจากช่องช่องหนึ่งนะทุกคน ยืมพี่แกมา คำมันโดน โอ้ทุกคนดู ถ้าโดนฝนอีกนิดนึงนะเขียวกว่านี้อีก อีกห้าสิบแปดกิโลทุกคน ชิวๆเลยขี่รถอะ รถโล่งๆแบบนี้ก็ สวยดีครับพี่ นี่ทุกคน สวนผึ้งยี่สิบเจ็ด ชัดป่าหวาย อีกสิบสามกิโลทุกคน บ้านคาเลี้ยวซ้ายสวนผึ้ง นี่ไงผมชัดป่าหวาย แล้วเข้าในตลาด น้ำมันเหลือสองขีด
มากับแม่
ใช่
มากับแม่
นั่นไง ดี ไอ วาย เดี๋ยวเขาไปเติมน้ำมันพอดี
เอาตังค์ให้เขาเลย
เดี๋ยวซื้อของก่อนนะทุกคน ร้าน ดี ไอ วาย แล้วผมจะไปเติมน้ำมัน
เติมไม่ทัน
อืม เอาเก้าห้าเต็มถังครับ เติมไปร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน นี่ถังที่สอง เดี๋ยวเราซื้อของที่ ดี ไอ วาย ก่อน ซื้อเบาะรองนั่งนะทุกคน ขึ้นนี่เลยเล็กกัน ของที่ได้ เอาไปหมุนก็ได้นะทุกคน นี่ที่พิงหลัง อันนี้ร้อยยี่สิบเก้า เจ็ดสิบเก้าบาท อันนี้สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบเก้าไหม ดึงขึ้นอีก
ให้พอดีแล้ว
ไปทุกคน อึ๊บเดินทางต่อ เข้ามาเขาแล้วโคตรเย็นเลยทุกคนไม่ร้อนเลย ภูทารา เดอะบีเหรอเมื่อกี้เดอะบีหรือเดอะบีอะไรสักอย่างไงทุกคนที่เราเคยไปกลางกัน ตกบอวี นี่ด่านทุกคน โครงการฟาร์มตัวอย่าง ตอนนี้อีกประมาณสิบเจ็ดโลทุกคน ขับชิลมากทุกคนแต่ใครเมารถนี่น่าจะเวียนเวียนอยู่โค้งเอาเรื่องอยู่ อีกเจ็ดร้อยเมตรเลี้ยวขวานะทุกคน โอ้ นี่สวยอ่ะทุกคน เหมือนพูลวิลล่าเมื่อกี้ ว่า
ข้างล่างข้างล่าง
หรือว่าเราตรงไปอีกวะ
ลง
อันนี้ลง <laughs> เขาจะเช็คความมันนั้นเองเฉยๆ มั่ว โทษทีทุกคน อีกสี่กิโลทุกคนจะถึงที่หมายของเรา ต้นไม้แบบนี้อากาศเย็นมากทุกคนต้นไม้อยู่ข้างทางแบบเนี้ยขี่รถแบบเย็นมาก ใกล้ถึงแล้วทุกคน น่าอยู่ใกล้ๆอ่ะ จุดพักรถ นี่หรือเปล่า
อ้าวมันไม่ไปติดต่อข้างล่างบอก ไปอีกหรือเปล่า
ก็นี่ไง
ไม่ให้ติดต่อใครอ่ะ
ไม่รู้ขี่ลงไปก่อนมั้ง นี่ไงที่ติดต่อหรือเปล่า ไม่รู้นะ เดาเอาเฉย
เออบอกเออบอกเขาหน่อย
ว่าพี่เขาให้ขึ้นไปเลยนะทุกคน แต่ถ้ามาต้องมาติดต่อบ้านพักข้างหลังที่เราจอดนี่แหละ โอ้ทางก็เอาเรื่องนะทุกคน ชันอยู่ เอาเรื่องให้ทุกคน <laughs> ถึงว่าทางมาจากอันนั้น
หลัก
ทางชันอยู่นะทุกคนถ้าใครจะมา
ฝนตกอ่ะ ลองแล้ว แค่ความรู้สึกกูเป็นอย่างนั้น
แล้วทางมันเป็นแบบไม่เสมอกันนะทุกคน
อ๋อ
ไหนอ่ะ
จะไปทางนี้อีกน่าจะขึ้นนี่ เองน่าจะขึ้นนี้
เดี๋ยวกูไปตั้งหลักก่อน
นี่เลยเหรอหรือไม่ใช่
ไม่รู้
อ่ะฮะ อ่ะน่าจะ นุ อ่ะเราบอก บอกแกว่าถ้าไปกลางข้างบนก็ได้ อ๋อ ตรงนี้ เอาอันนี้
ข้างบนกลางได้ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูก่อน เดี๋ยวผมไปดูข้างบนก่อน
ฝนตกไหมคะ อ๋อ
อ๋อครับ แล้วข้างต้องถ้าข้างบนต้องเดินมาตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อครับผม อู้นู่นนู่นก็มีคาเฟ่เหรอครับทุกคน
เอาลงไปดูข้างบนเร็ว
เออ เอ้ย
ข้างบน
อึบ
เออปากอยู่ตรงนี้ รู้ว่าข้างหลังทำไม
ดูก่อน ข้างล่างพี่แกตรงนั้นมันตันไง หรือเองจะกลางตรงนี้ นี่
ไม่ได้อะ
โอ้คาเฟ่อะไรข้างล่างก็มี บ้านพัก มียันนู่นทุกคนเดี๋ยวขี่เดี๋ยวเองเดี๋ยวเขาพาขี่ survey มันลงไปนู่นได้หรือเปล่า
ก็สปันไง
นู่นใช่ใช่เหรอ
เออ ก็ตรงสปันไง
นั่นน่ะ
เออ
ตรงนั้นน่ะนะ
เออ ใช่ สปัน
เดี๋ยวทุกคนหาที่กลางก่อนนะทุกคน แต่ก็ถึงแล้วแหละ แต่เอง ถ้ากางตรงนี้ก็ใกล้ปลั๊กไฟอ่ะ อืม เรากางทาร์ปของเราเสร็จแล้วนะทุกคน เหลือเต็นท์ ดูวิว อย่างสวย ฮะ เหนื่อยไหมกางทาร์ปอ่ะ
เหนื่อย น่า
แต่มีสามลานนะทุกคน ลานใกล้ห้องน้ำ นี่
แล้วข้างบน
แล้วก็ลานข้างบนนู่น พี่เขากลางนู่น
แล้วก็ลานสามโลก
แล้วก็ลานสามร้อยหกสิบ ไปทางนี้ มันมีทางขึ้นตรงนี้ทุกคน
ทำโคตรของ เห็นยัง ไม่ต้อง เอา
ไม่รู้ว่าวันนี้น่าจะ รอดหรือเปล่า
เอ็ง
คืมมาแล้ว
เอ็ง เอ็งหันหน้าเต็นท์มาทางนี้ได้ปะ แล้วก็ให้ลมมันหรือว่าลมมันจะเข้ามา
ถ้าเรามาทางนี้ถูกแล้ว เราก็กาง กางเฉียงไปอย่างนี้
แต่มันอันนั้นตอกแน่นอยู่ใช่ไหม
แน่น
ใช่
เออ
เราจะรู้สึกก็มันสูงไป
ก็อยากให้ถ้าต่ำมันจะต้านตรงนี้ไง อยากให้ลมมันผ่านมาอย่างนี้ไง
ไปไปกัน
เดี๋ยวขอตัวกางเต็นท์ต่อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเต็นท์ของเราก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเช้าๆนะพาเดินขึ้นไปสำรวจลาน
ทุกคน มันเลิศมากเลยนะ ในอันนี้คือหม่อง นอนเราของเราเยอะมาก เรากางเต็นท์เหนื่อยมากเลยทุกคน เอ้ย ขอโทษที ลมในกระเพาะมันเนี่ย ความรู้สึกภูเขาลูกตรงเนี้ย เหมือนสปัน ใช่ไหม
อืมใช่นะ
เหมือนสปัน ความรู้สึกเรา
แค่สะพานมันจะใหญ่กว่านี้ใช่ปะ
ใช่สปันมันจะกว้าง ทางนี้ก็จะไม่มีอะไร
มันไม่เหมือนตรงนู้น มันสามร้อยหกสิบ
ตอนนี้เราก็นั่งรอเวลานะคะ นั่งรอเวลา ให้เขามาส่งน้ำ เพราะเราไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย เดี๋ยวเราเตรียมที่นอนอะไรข้างในก่อนนะทุกคน
อืม แล้วก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะทุกคน ดูเองอีกนิดเดียว กางโต๊ะแล้ว เหนื่อยก็ทนเอา
อืม
เหนื่อยไหมกางเต็นท์
เหนื่อย
ฮะ
อืม
เหนื่อยมากไหม
ไม่
แล้วอีกนิดเดียวเดี๋ยวเอง
ร้อนจัด
กางโต๊ะ
เนี่ย
อย่าเอาขาลงเดี๋ยว ขาพาดนี้เลย
ไม่เดี๋ยวขยับไปข้างใน
อืม แต่ลมเย็นมากทุกคน บรรยากาศ อย่างชิล นี่ที่นอนเรา เห็นไหม แป๊บนึง นี่ ประมาณนี้แต่ก็ไม่มีอะไร อยากจะบอกว่า ในคลิปบอกว่าจะไม่ได้ซื้อใช่ไหมทุกคนตรงสมุทรสงครามใช่ไหม ลิ้นจี่ อย่างอร่อย เดี๋ยวว่าจะลงไปข้างล่างไปหาซื้อน้ำกินอีกสัก แป๊บ แต่ว่าสั่ง เขาไว้แล้วเหรอทุกคนแต่เขายังไม่มาส่ง ว่าจะไปซื้อกินก่อนสักนิดนึงนั่น เห็นบ้านอย่างนั้นไหม น่าจะเป็นร้านค้านะ นี่นี่ ไปทุกคน เจอกัน ช่วงอีกสัก ห้าโมงหกโมงเย็น ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งทุกคน
อันนี้มันล็อกยังไงไว้อยู่
ที่เขาสวยมาก ถ้าในคลิปพี่คนนั้นบอกนะตะโกนพร้อมกันว่าวิวสัน
เอาไม่มีไม่ได้
สวยมาก โอ้สวยจัง ล้อสมุทรสงคราม
เหมือนสวรรค์ เหมือนสุดเหมือนอยู่ตรงวัดตรงวัด
ใช่ไหม ไม่อันนี้ตรงคาเฟ่อยู่เวลาใช่ปะ บนนั้นแหละสปันสปันน่าจะขึ้นไปทางไหนทางนี้ปะ
อืม
แล้วมันลงมานี่ ดูพระอาทิตย์กำลัง ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงห้าสิบนะทุกคน อย่างสวยนะทุกคนวิวอย่างดีอ่ะ อากาศแบบ ลมเย็นมากทุกคน ตั้งแต่มาไม่ร้อนเลย
มีปลั๊กไฟให้นะทุกคน วันนี้เราก็จะนั่งชิวๆ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศกลางคืนนิดๆหน่อยๆนะทุกคน อือหือ ทุกคนอาหารกลางคืน ดูตะเกียบ คนดูตะเกียบ
เหมือนฝนจะมา ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหม
เห็นดิ ทำไมจะไม่เห็นนี่ทุกคนดู ก้อนนี้แหละ ดำๆเลย <laughs> เต็นท์เราอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้าที่ที่ตอกสมอมันแน่นนะ ดินมันแข็งอะทุกคน
แต่นี่ดินมันไอ้นี่
มันแบบตอกเข้าไปแล้วมันแบบ มันไม่แน่นนะทุกคน ยุงเยอะไหม
เนอะ พก
กยอ
ก็ยอมไม่ได้ดูอ่ะ อืม
อืม เห็นไหมไม่เห็น นี่นี่นี่เออนี่นี่เห็น กลางมือเลย ไปทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้า
เดี๋ยวเป็นไข้เลือด
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้กี่ตอนนี้กี่โมงแล้วเอง
เกือบโมง
หืม
เกือบโมง
หกโมงห้าสิบ อากาศดีมากทุกคน ลมอย่างเย็นนะ เมื่อคืนไม่มีฝนสักแอะเลยใช่ปะ แต่ลมเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ลาน ตรงหลังห้องน้ำมันขึ้นได้ทุกคน ขึ้นไปลาน เดี๋ยวขอแปรงฟันแป๊บ แปรงฟันเสร็จแล้ว นี่ห้องน้ำทุกคน มีสี่ห้อง มีอ่างล้างหน้า นี่ทางนี้เดินขึ้นได้ทุกคน นี่เตียงเราอยู่ตรงนั้น ทางนี้ สำหรับลานข้างบนนะทุกคน เดิน ลงมาข้างล่าง ข้างบนก็จะประมาณนี้ลานโล่ง มีปลั๊กไฟนะทุกคน นู่นนี่อีกลานหนึ่ง อยู่ข้างบนนู่น เดี๋ยวพอเดินขึ้นไปแป๊บนึง คุณ อย่างสูงนะครับ อย่างชันนะ แต่อากาศโคตรดีช่วงนี้ทุกคนแนะนำ ให้รีบมา เดี๋ยวอีกเดือนหน้าไปเอาฝนน่าจะกระหน่ำแล้ว อืม คน มีปลั๊กไฟทุกมุมเลยนะ อืม อะไร สวนผึ้ง เขาตาโต้ง ตรงนู้นก็มีคาเฟ่นะ แต่มันต้องลงไปข้างล่าง คาเฟ่ ที่กางเต็นท์ ตรงนู้นก็มีนู่นไกลๆนู่น สวยมากทุกคน วิวมองเห็นวิว รอบๆสามร้อยหกสิบองศา เนี่ยลมเย็นมากตอนเนี้ย อยู่เต็นท์เรา
ตอนนี้เราก็เก็บเต็นท์กันเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็น่าจะกลับกันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ